สวัสดีชาวเดอะค็อปยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิเวอร์พูลชูชัยนะครับ วันนี้มีข่าวสารสั้นๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับ ลิเวอร์พูลของเรามีคิวที่จะออกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ คล็อปได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของนักเตะของเรานะครับว่ามีใครเจ็บบ้าง คนแรกเลยนะครับโรเบโต ฟิร์มิโนนะครับยังคงเจ็บเท้านะครับอยู่นะครับยังไม่หายนะครับ แน่นอนว่าเกมค่ำคืนนี้จะไม่มีโรเบโต ฟิร์มิโนอย่างแน่นอนนะครับเช่นเดียวกันกับคอตตัส ซิมิคาสนะครับและเคอร์ติส โจนนะครับ ที่มีอาการป่วยเล็กน้อยนะครับถ้าจะให้ลุ้นเลยอาจจะมีชื่อเล็กๆนะครับแต่ สำหรับผมความคิดของผมว่าไม่ไม่น่าไม่น่ามีชื่อนะครับเพราะว่ายังป่วยเล็กๆนิดเดียวนะครับไม่ไม่มากนะครับไม่ได้เจ็บบาดเจ็บอะไรแค่ป่วยนะครับสำหรับเคอร์ติส โจนกับ ซิมิคาสนะครับ มาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดนะครับที่คาดเฉยๆนะครับก็มีผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเป็นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาโน แบ็คซ้ายเป็นล็อบโบนะครับคู่เซนเตอร์เป็นโรจิลฟันไดกับโจเอลมาติปที่แทนที่อิบราฮิมาโกนาเต้ในเกมล่าสุดนะครับ กองกลางตัวรับเป็นฟาบินโญนะครับขนำข้างมาด้วยนาบิเกต้าและเตียโกอาคันทาร่านะครับ ปีกขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกซ้ายเป็นซาดิโอมาเน่หน้าตัวเป้าเป็นเอ่อเป็นดิโก้โจต้านะครับนะก็ถ้าใครคิดว่าเขาจะจัดแบบไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันเลยนะครับซาร่าผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยม แห่งปีนะครับของ เอฟ ดับเบิลยู เอ สมาคมนักข่าวฟุตบอลแห่งประเทศอังกฤษนะครับ ซาร่าได้รับผลโหวตสูงถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาชนะอันดับสองอย่างเควินเดอบรอยน์นะครับและอันดับสามดีแคนไรท์ ถือเป็นการคว้ารางวัลครั้งที่สองของเขานะครับ ที่เขาเคยได้รับรางวัลนี้มาแล้วในปี สองพันสิบแปด นะครับ ซาร่ามีผลงานที่โดดเด่นนะครับในฤดูกาลนี้อย่างที่เราเห็นนะครับมีผลงานที่ดี ทำไปแล้วสามสิบประตูจากสี่สิบเกมรวมทุกรายการนะครับยี่สิบสองประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับนำเป็นดาวซันโวสูงสุดอีกด้วยนะครับแล้วก็พาลิเวอร์พูลลุ้นสี่แชมป์อีกด้วยนะครับถือว่าฟอร์มดีนะใช้ได้เลยนะครับสำหรับซาร่าในฤดูกาลนี้ ก็แสดงความยินดีกับซาร่าด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลนี้ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมลองเปลี่ยนวิธีการพูดดูนะครับแบบอ่านอ่านจ๋าๆเลยมันมันดูแบบยังไงไม่รู้นะครับลองมาเปลี่ยนแบบเรียวๆกันบ้างนะครับอ่านแบบเรียวๆเลยนะครับพูดตามตามสไตล์ของผมเองเลยนะครับไม่ต้องไปอ่านแบบจ๋าๆเลยมัน ลองเปลี่ยนดูนะครับจะเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันบ้างนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงติชมได้หมดทุกเรื่องเลยนะครับคอมเมนต์ได้ครับสวัสดีครับ